ได้บัตรมาแล้วนะ เดี๋ยวเอาไปแลก คนเยอะมาก
วันนี้เราเปิด อะไรนะ10 คนใช่ไหม เดี๋ยวถ้าทุกคนมันจะนานไปไงเพราะเราจะไปลงหน้าต่อ คนไหนที่นั่งโต๊ะ มีคำว่า8ยกมือเลยครับ ห้ามขยับนะครับห้ามขยับครับ นี่คือเลข lucky number ของผมนะครับของสาวน้อยเพชรแพงยกมือครับถึง10 คนไหมครับ เกินบ่แมมถ้าเกินเราเชิญออกมาข้างนอกแล้วเปิดยิงฉุบกันนิดนึงก็ได้ไหมหรือยังไง ออกมายากไหม
อุ้ยโทษ
ถ้ามีเวลาไหมถ้ามีเวลาออกมาเอาเชิญค่ะออกมาเลยฮะคนไหนที่มี8ออกมาเลยฮะ คนไหนที่มี8รีบออกมาเลยฮะรอลุ้น
ที่นั่งใครมีหมายเลข8ออกมาเลยครับ
คนไหนนั่ง8นะฮะ เอาไม่ต้องมาแล้วแสดงว่า8หมดอยู่แล้ว ถึง20 คนไหมถ้างั้นจะถ้าครบ20 คนไหม ฮะ เกินบ่ จับคู่ใช้ไงปรับแจกเยอะถ้ามีเกินก็ไม่เป็นไรเอาเสื้อมาต่อปรับคู่จับคู่กันแล้วก็เป่ายิงฉุบเลยคนไหนชนะคือได้มาเริ่มจากหันหน้ามานี่กันเดี๋ยวใจเย็น ปรับเลยค่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาปรับเลยฮะ
คู่ไหนก็ได้คู่ไหนก็ได้
คนไหนชนะแล้วยกมือนะฮะเดี๋ยวผมจะนับ1 2 3เดี๋ยวนะฮะนับ1 2 3ก็จะ โอ้เกือบ20 ตัวอยู่ตัวละ โอเค
โอ้
ผมนับ1 2 3นะครับต้องคนชนะได้นะครับเตรียมตัวนะครับ
พอดี
ครบคู่ไหมครบคู่พอดีไหม โอเคนะฮะ ไหนเศษอีกบ่ ไหนคนไหนเศษ ไหนคนไหนเศษมาได้เลยให้คนแรกเลยไปมาคนแรกได้เลยโชคดี คนแรกไปนี่ถือว่าท่านโชคดีไปเพราะว่าบ่ เรียนตัวเล่าบ่มีผู้ใดเลือกเล่า ฮะ
พอดีพอดีพอดีบอเศษบอเศษ
เอาพอดีวะนะเจ้าเฝ้าโอ้ยท่านโอ้ยไม่ เอา
10 คู่10 คู่พอดีเลย
โอเคถ้างั้น อ้าวฟังนะครับขอให้โชคดีสำหรับคนที่ได้รับเสื้อคายอ้อนะครับผมนับ1 2 3เตรียมตัวเลยนะครับ เศษอีกยุติผู้ใดอีกเดี๋ยวดิ
ไหนเศษตรงไหน
ยังอีกยุติ
อ๋อมันมีเศษอยู่คนนึง
เอาออกมาออกมาเจ้า
อ่ะไอออกมาออกมา ออกมา
เอาเตรียมตัวนะครับ1 2 3นะครับปล่อยยิงฉุบนะครับคนชนะคือคนได้เสื้อครับ1 2 3ครั้งเดียวครับครั้งเดียวครั้งเดียว คนเสมออยู่ครับคนเสมออยู่ คนชนะแจกคนชนะไป พีทเดินแจกคนชนะไปก่อน คนชนะแล้วคนแพ้ออกไปเลยฮะแพ้กับชนะให้เหลือคนเสมอเดี๋ยวจะเป่าอีกครั้ง
เออ
เสมออยู่ครับเสมออยู่ ยินดีกับคนที่ได้นะครับเอาคนในเสมอเมื่อกี้เอาไหมครับ1 2 3คนนี้ชนะให้คนชนะนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ก็คือ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจก็แล้วกัน
เจ้านี่มาน้ำดวงอีหลีเนาะ
คนนี้ชนะครับคนนี้ชนะ1 2 3คนนี้ชนะไป
จบแล้ว สุดยอดครับหนังคายอ้อสุดยอดจริงๆครับ ตื่นเต้นทั้งเรื่อง คนเยอะมาก